สวัสดีครับ กลับมาครับ วันนี้ผมต้นพลนะครับ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องข่าวคริปโตในวันที่ 26 กันยายน 2021 นะครับ วันนี้ผมจะนำมาเสนอประมาณสัก 2 ข่าวใหญ่ๆนะครับ โดยข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นข่าวของผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ กับคุณ Robert Kiyosaki นะครับ อันนี้เนี่ยเขาได้ออกมาให้ความเห็นใน Twitter นะครับ ของ Twitter ส่วนตัวของเขานะครับ โดยได้มาพูดถึงการเปิดตัว ดิจิทัลหยวนนะครับของทางจีนนะครับ ก็เขาได้พูดประมาณว่าจากการที่จีนเนี่ยได้ประกาศให้ธุรกรรมคริปโตเนี่ยผิดกฎหมายในประเทศอ่ะก็น่าจะเป็นการเพื่อแบบเปิดทางให้กับหยวนดิจิทัลนะครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าจีนสามารถป้องกันได้ป้องกันคริปโตได้นะครับ ก็จะมาทำหยวนดิจิทัลเองอันนี้ก็สามารถควบคุมอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยเขาก็มีความสนใจที่จะทำ USD ดิจิทัลเหมือนกันนะครับ หรือว่าเหรียญเฟดเนี่ย อันนี้ต่างฝ่ายก็ต่างที่อยากจะควบคุมให้ได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศของทางจีนเนี่ยก็ได้ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยแดงหนักไปช่วงหนึ่งเลยนะฮะ อย่าง Bitcoin เนี่ยก็ร่วงลงมาอยู่ที่ 41,000 เหรียญนะครับ ต่อมาในข่าวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นข่าวของ Ripple นะครับ หรือ XRP เนี่ยได้ทุ่มเงิน 60 ล้านบาทเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม NFT บน XRP Ledger นะครับ โดยจากเดิมเนี่ย Ripple เนี่ยก็จะเป็นเน้นในเรื่องของการเรื่องเครือข่ายการชำระเงินที่มีความเร็วแล้วก็ราคาถูกนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำเป็นลูกค้าที่เป็นองค์กรนะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาเปิด ตลาดใน NFT ด้วยนะครับ โดยหัวข้อที่เขาตั้งใจจะพัฒนาเนี่ยก็จะมีหัวข้อการพัฒนา NFT สำหรับหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับ เช่นการค้าปลีกศิลปะดนตรีกีฬาโฆษณา แล้วก็การดักจับคาร์บอนนะครับ แล้วก็จะพัฒนาเครื่องมือและแพลตฟอร์มในการเรียนรู้เพื่อสร้างการโต้ตอบบน XRPL นะครับ การสร้างเครื่องมือสร้างภาพข้อมูล แล้วก็การทำโซลูชันการชำระเงินที่มีความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นข่าวสั้นๆ 2 ข่าวสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ